สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมบินมาจากหาดใหญ่ขณะนี้กำลังจะร่อนลงสู่สนามบินเซเลตา ซึ่งเป็นสนามบิน สำหรับเครื่องบินเล็กแล้วก็มี โรงซ่อมเครื่องบิน ปรนนิบัติบำรุงเครื่องบินตามกำหนดเวลาอยู่ที่นี่เครื่องบินเล็กๆนั้น จะลงที่สนามบินนี้ซึ่งเป็นสนามบินทหาร ขณะที่กำลัง ร่อนลงนั้น กัปตันชาทิพย์ ได้ทำหน้าที่นักบินที่หนึ่ง เพราะว่านักบินที่สองนั้น ไม่คุ้นกับสนาม เราร่อนลงที่สนามบินเซเลตา ก็ทันเวลา ที่ พายุฝน จะมาถึง มองเห็นใสๆนี่แหละครับ อีกครึ่งชั่วโมงเท่านั้นนะครับ พายุ ทั้งลม ทั้งฝน ทำให้ต้นไม้ใหญ่หักระเนระนาด นับว่าเป็นโชคดีของเรา สนามบินนี้ มีทางวิ่งสั้นหน่อย หนึ่งพันหกร้อย เมตรเท่านั้น แล้วก็มีเครื่องช่วยในการนำลง เพียง อย่างเดียว คือ เอ็น ดี บี เพราะเป็นสนามบินสำหรับเครื่องบินขนาดเล็ก เราได้นำเครื่องบินของ บริษัทวิทยุการบิน เข้ามาทำการ ซ่อมบำรุงตามกำหนดเวลา คือเครื่องบินที่ซื้อมาใหม่นี่ก็เหมือนกับซื้อรถยนต์ใหม่ละครับ พอถึงพันกิโลเมตรก็ต้องเข้าไป service เครื่องบินก็เช่นเดียวกันเขานับเป็นชั่วโมงบินใช้มาสองร้อยชั่วโมงก็ต้องเข้า service ครั้งที่หนึ่งที่สองที่สามทุกสองร้อย ขณะนี้ เราไม่เข้าโรงแรม แต่จะเดินทางไปยัง โรง ซีอิ๊วไต้หัว ซึ่งเป็นโรงงาน ที่ เพื่อนของผมเป็นเจ้าของ เป็นเพื่อนอาวุโส เพราะว่าปีนี้เขาอายุเก้าสิบ แกกับผม สิบหกปี แต่ก็ คบกันเหมือนกับ เพื่อนรุ่นเดียวกัน แล้วมีบางสิ่งบางอย่างและหลายอย่างที่ผมต้องแพ้เขา ในเรื่องความแข็งแรง ยี่ห้อนี้คุ้นตาครับ เพราะแพร่หลายไปทั้งในยุโรปอเมริกา ที่เราไปนั้นก็เพราะติดใจหมูซีอิ๊ว และก็ได้ข่าวจากคุณเชิดพงศ์ บอกมาว่า ตอนนี้ไต้หัวเขาผลิต ซีอิ๊วสำเร็จ ไม่ต้องไปเติมโน่นเติมนี่ผลิตใส่ขวด แล้วก็ใช้ ซอสที่ทำเนี่ย สามารถจะทำ หมูซีอิ๊วได้ ด้วยตัวเองที่อร่อยอร่อยเหมือนต้นตำรับ ในวันนั้นอีชูซึ่งเป็นลูกสาว ของมิสเตอร์เป็ก ก็กำลังตวง ซอสสำเร็จที่อยู่ในขวด ในสัดส่วนที่เขาระบุเอาไว้ ว่าจะต้องใช้น้ำเท่าไหร่ ใช้ ซีอิ๊วเท่าไหร่ ต่อหมูครึ่งกิโลหรือหนึ่งกิโล วิธีทำก็ง่ายมากครับ ที่เท่าที่มองดูในไอ้ที่เราไม่มีก็คือเจ้าหม้อดินอันนี้ เพราะเขา ใช้ ต้ม หมูซีอิ๊ว แล้วก็ยกออกมาตั้งบนโต๊ะรับประทานได้เลย
น้ำใส่เข้าไปเรียบร้อยหมดแล้ว
ไม่ต้องไปถ่ายหม้อให้เสียเวลา
พักไว้ประมาณสักสิบนาที แล้วก็เปิดไฟต้มเลย
คุณเชิดพงศ์
ต้มเสร็จ ต้มอีกประมาณสักครึ่งชั่วโมง
ก็อยู่ที่ตรงนั้น คุณเชิดพงศ์นี้ก็เป็นผู้บริหารของ ซอสภูเขาทองนะครับ ที่เห็นนั่นคือ ซอสสำหรับ ทำไก่พะโล้ มีซอสสำหรับปลา หมู เต้าหู้ กับ ไข่ นี่อีกอย่าง มีสามชนิดด้วยกัน ขนาดยังไม่ได้ทำอะไรมันก็น่ากินแล้วครับ นี่ก็ให้ดูจะๆกัน ระหว่างที่ผมกำลังพูดอยู่นี่นะครับ
ซีอิ๊วก็เดือด
ซีอิ๊วก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว
ปั๊บเนี่ยเราก็จะปิดไฟให้มัน
เพราะว่าเขาเอาหมู เอาลงไป เคี่ยวในหม้อดิน
เอาเลยนะ
ก่อนหน้านั้น เขาก็ จะเอาหมูสามชั้นครับ มองดู ในจอนี่รู้สึกมัน จะดำๆแต่ไอ้ดำๆอย่างนี้ครับรสชาติมันเด็ดขาดหนักหนา อิชูจะหั่น ทีละน้อยทีละน้อย ตามปกติเขาจะหั่นเร็วกว่านี้ แต่วันนั้นเขากลัวกล้องครับ ก็เลยค่อยๆหั่น แต่ในที่สุด เราก็ได้ หมูซีอิ๊ว มารับประทาน พร้อมกับ พวกปลา เต้าหู้ ไข่ ที่ทำเตรียมเอาไว้ ก่อนแล้ว อาหารกลางวันมื้อนั้น เป็นอาหารกลางวันที่ อร่อยจนฝันถึง ไม่ต้องดูอื่นดูไกล ดูความน่ากินสิครับ ท่านไม่ต้องอิจฉา เพราะว่า อีกหน่อยเขาก็คงส่งมาขายในเมืองไทย แล้วท่านก็จะได้ ของอร่อยรับประทานครับ ที่ผมนั่งอยู่นี่คือมิสเตอร์เป็ก ซึ่งเป็นเจ้าของ บริษัท ใต้ใต้หัว ซึ่งเป็นโรงผลิตซีอิ๊วที่ ใหญ่ที่สุดในสิงคโปร์ ส่งผลิตภัณฑ์ออกไปทั่วโลกเลยทีเดียวครับ และก็เป็นผู้ที่ ช่วยในการพัฒนา ของ ซอสภูเขาทองด้วย มิสเตอร์เป็กนั้นอายุ เก้าสิบ แล้วแต่ยังแข็งแรง แล้วก็ยังดื่มได้ ถ้าท่านอยากจะมาดื่มกับมิสเตอร์เป็กนะครับก็ขอให้ระวังให้ดีเพราะว่าขนาดที่นั่งอยู่อย่างนี้นะครับ บรันดีครึ่งขวดสบายๆเลยผมนี่แพ้มาแล้วเลยแพ้มาแล้วที่สองคนที่นั่งอยู่นั้นก็คือลูกสาว อีกคนหนึ่งก็ที่สาธิตในการทำ ซอส ที่มีทั้งซอสหมู ปลาและไก่ซึ่งเป็นซอสสำเร็จ คราวนี้มาถึงวิธีกินครับ เขามีขนมปังนี่นะฮะ ขนมปังอย่างนี้ แล้วเราก็ คีบ เจ้าหมูเนี่ยเอามาใส่ นะ คีบหมูใส่อย่างนี้นะ นี่ คีบใส่เข้าไป แล้วก็ถ้าท่านชอบไข่ ก็เอาเอาไข่มาด้วยได้ เห็นไหม เอาไข่มานี่นี่เต้าหู้ดูเหมือนจะเต้าหู้ แล้วก็มีไข่ จะทำเป็นแซนด์วิชเปิดหน้าก็ได้ แม้ไข่นี่โตเบ้อเร่อเลย เพราะฉะนั้นเราก็ เอานี่ปะเข้าไปอีกทีหนึ่ง ก็คำใหญ่หน่อยนะครับ แต่ก็รับรองว่าอร่อยอร่อย มันใหญ่ไปหน่อยครับ แต่ยังไงยังไงก็เป็นวิธีกินที่อร่อยอร่อยมาก นอกจากนี้จะรับประทานกับ ข้าวสวยก็อร่อย เพราะว่าซอส สามอย่างนี่นะครับ เราสามารถที่จะทำรับประทานได้ในครัวเรือนโดยมีรสอร่อยเหมือนอย่างต้นตำรับทุกประการครับ อาหารบนโต๊ะมีหลายอย่างครับ มีทั้งไก่มีทั้งปลา มีทั้งเต้าหู้มีพะโล้ หมู แล้วก็มีผัดผัก เขาเตรียมเตรียมไว้อย่างเต็มที่เราก็ขออนุญาตรับประทานอาหาร ผมไม่ได้ไปสิงคโปร์มาร่วมปีบ้านเรือน ตึกรามบ้านช่อง ก็มีผุดขึ้นมา ในเขตนอกๆอีกมากทีเดียวเนื้อที่ของสิงคโปร์นั้นก็เป็นเกาะ ขนาดเดียวกับจังหวัดภูเก็ตเพราะฉะนั้น เนื้อที่ก็มีน้อย จำเป็นจะต้องขึ้นไปทางด้านสูง เพราะความจำเป็น และอาหารมื้อค่ำนั้น ไปยังร้านดั้งเดิมที่ผมเคยรับประทาน ตอนนี้เขาย้ายมาใหม่ครับ ร้านนี้เป็นร้านอาหารแต้จิ๋ว ที่มีชื่อเสียงที่สุดของสิงคโปร์มีชื่อว่าเลียงกี่ เดิมเขาอยู่ที่ อาคารสงเคราะห์ แล้วตอนนี้เขาย้ายมาใหม่ที่ทางกว้างขวางกว่าเดิมแต่ก่อนนั้นต้องขึ้นบันไดไปชั้นสองครับ แล้วก็แคบนิดเดียวเลย อาหารแต้จิ๋วนี้ จำพวกผัดผัก จำพวกพะโล้ จะเด่นมาก อย่างเช่น เป็ดพะโล้ ห่านพะโล้เป็นเรื่องของแต้จิ๋ว พวกปลาต่างๆนานา แล้วก็เขา ทำหัวปลา ผัด กับมะระ ที่อร่อย เหลือเกิน แล้วก็มีจำพวกห้อยจ้อ ปลาจระเม็ด ไม่โตเท่ากับ ของหาดใหญ่ร้านเจงงวนนะครับ เป็นจระเม็ด ที่ไม่ถึงขนาดเต๋าเต้ย รสชาติ ก็พอๆกับเจงงวนของเรา ไอ้เจ้านี่สิครับ ถ้าท่านไปที่เหลียงกี่ อยู่แถวปาสิปัญญัง โง่กล้วยหรือมะระผัดกับหัวปลา ที่เรียกว่าฮือเทา อร่อย เด็ดขาด ไม่ต้องทำอะไรหรอกครับ คีบขึ้นมาแล้วก็ ดูดเอาเนื้อเข้าปาก มัน ก็ทำให้ เรารู้สึกได้ถึงรสชาติของความอร่อยอร่อย ร้านนี้เป็นร้านเก่าแก่ เริ่มจากอุตสาหกรรมในครอบครัว เดี๋ยวนี้ มาถึงรุ่นลูกหลาน ก็ยังมี รสชาติไม่เปลี่ยนแปลง หลังจากที่อิ่มหนำสำราญ ทาง คุณโทมัสกับคุณลอนนี่ซึ่งเป็นหลานของมิสเตอร์เป็ก ก็พาผมมาที่ อาคารแห่งหนึ่ง ลักษณะเป็นตัวตลาดที่มีเพดานสูงลิ่ว มีการตกแต่งประดับประดา เป็นในสมัยวิกตอเรีย ก็ได้ความมาว่า เป็นตลาดสำหรับ คนอังกฤษ ที่มาอยู่ที่สิงคโปร์ เมื่อครั้งที่สิงคโปร์เป็นอาณานิคม เมื่อร้อยกว่ากี่ปีก่อน และได้สร้างตลาดอันนี้สำหรับพวกเขา มาจับจ่ายซื้อของ เพราะฉะนั้น สถาปัตยกรรมที่นี่ จะมีรูปแบบเป็นสถาปัตยกรรมสมัยวิกตอเรีย เดี๋ยวนี้ก็ดัดแปลงเป็น คล้ายๆกับ ร้านสรรพาหารหรือศูนย์อาหารแต่ไม่ใช่เชลชวนชิมนะครับ ตัวเชลชวนชิมนะไปกินกับเขา มีอะไรต่ออะไรหลายต่อหลายอย่าง มีที่นั่ง ซึ่งเป็นไม้ยาว มีโต๊ะ ความสะอาดของเขานั้น ใช้การได้ของเราสู้ไม่ได้ เขาจะมีที่สำหรับ เก็บขยะเปียกขยะแห้ง มีบัสบอยมา เอาของเอา ชามที่เราใช้แล้ว เก็บเอาไป นั่นก็มีปอเปี๊ยะ สาวๆนั้น จะมาคลาคล่ำอยู่ที่นี่มากมาย แต่พูดก็พูดเถอะครับ ไม่เหมือนกับ เข้าไปเที่ยวในห้าง ของบ้านเรา เดินมาสิบคนดูได้สักคนเดียว ท่านลองติดตามดู ท่านจะเห็นว่าไม่ค่อยเหมือน ที่นี่ไม่ใช่ air condition นะครับ แต่เพดานเขาสูงแล้วก็มีพัดลม ทำให้การระบายถ่ายเทอากาศนั้น ดีมาก โจ๊กเจ้านี้ เป็นโจ๊กแบบเก่า ที่มีฮื้อแซ ตามมาด้วย ผมชอบรับประทานโจ๊ก ที่สั่งมาเป็นโจ๊กหมูร้อนๆแล้วก็สั่งฮื้อแซมาหนึ่งจาน แล้วก็ เราจะเอา ฮื้อแซนั่นแหละ เทใส่ลงไป ในโจ๊กร้อนๆสักครู่เดียว โจ๊กหมูใส่ไข่เยี่ยวม้า ตามด้วยฮื้อแซ จะกลายเป็นโจ๊กหมูปลาไข่เยี่ยวม้าในบัดดล นี่คือฮื้อแซครับ อยู่ที่นี่ อุปกรณ์ในการรับประทาน ขาด จำพวกไอ้ ถ้วยแก้ว นะฮะ ท่านจะเห็นได้ว่าเขากินกันอย่างเอาเป็นเอาตาย คนสิงคโปร์ทางขวานั้นโอ้โห นั่นไงล่ะครับ มันขาดอุปกรณ์ เราเอาไวน์ไป หาแก้วไม่ได้อย่าว่าจะเป็นแก้วอะไรเลยครับ ผมก็เลยแก้ขัด ซดมันในช้อนโจ๊กนั่นแหละ กัปตันฉาทิตก็ก็รินให้ผม เออก็พอไปได้ แต่เบียร์มีครับ ครั้นเราจะไปเอาแก้วเบียร์ เขาก็ไม่ยอมครับ เพราะไม่ได้ซื้อเบียร์ ผมก็เลยไม่รู้จะทำยังไง ก็เลยกินมันอย่างนั้นแหละ เอาช้อนกิน มันก็ได้รสชาติไปอีกแบบหนึ่ง นี่อะไรไงครับ นี่แหละครับ หนึ่งในสิบเท่าที่ผ่านสายตา สายเดี่ยวซะด้วยนะครับ เห็นไหม นานๆเจอเพราะฉะนั้น จับภาพไว้นานเลยทีเดียว จนหมวยมันรู้มันก็เลยหนีไป นี่สภาพของตลาดเก่า ของอังกฤษ ที่อยู่ในสิงคโปร์ครับ มีของกินมากมายหลายอย่าง พร้อมทั้ง มี ภาพให้เห็น พร้อมทั้งราคา อาหารแขกก็มีครับ อาหารแขกที่นั่นไม่ใช่ข้าวหมกไก่แบบบังเด็ดนะฮะ แต่เป็นอาหารแขกอินเดีย อย่างร้านวุฒุส ที่จะต้องรับประทานด้วยมือครับ อันนี้ มีขนมจาก แต่มันคงจะสู้ขนมจากปากน้ำไม่ได้เลย เหมาะสำหรับทำแจก ตอนนี้อิ่มเหลือเกินแล้วครับ ก็ขอกลับไปหลับไปนอนเพราะว่าตอนนี้ยังไม่ได้เข้าโรงแรมเลย สวัสดีครับ